สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งบ้านเป็นไง <laughs> สลับไปสลับมานะผม พอดีมีคนขอคลิปปล้นบ้านมาเมื่อนานมาแล้วทุกคน แต่ว่าผมไม่มีเวลาอัดเลย โอเค ตอนนี้เราเจอบ้านที่เราต้องการแล้วครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือขวานเหล็ก ห้า อัน ขวานไม้ ห้า อัน แล้วก็ ซี โฟร์ นะครับผม สอง ลูก ไปดูกันดีกว่าว่าบ้านที่เราเจอจะเป็นยังไงนะผม แต่ก่อนอื่นผมขอเอาถังไปใส่น้ำมันก่อนทุกคน มันมีรถจอดข้างนอกด้วย แต่ก็ อืม รถเราเต็มไหมวะ เดี๋ยวค่อยเอาในรถเราก็ได้ครับผม ไปไปดูกันดีกว่าครับ โอเค บ้านหลังนี้เลยครับผม น้ำมันห้าสิบหรอ น่าจะพอนะ คิดว่านะ โอเค เข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่เลย ก่อนอื่นก็ค้นที่รถก่อนเลยครับผม โอเค มีน้ำมันอยู่เจ็ด แล้วก็มีในตัวรถด้วยนะครับผม นี่เลย เราจะใช้วิธีนี้นั่นเองครับผม เอ้า ทำไมมันกดขึ้นรถวะเนี่ย โอเค ใส่ไปในรถเราก่อน ไป เดี๋ยวเราไปดูของในบ้านกันดีกว่าครับผม ให้เราพังตรงนี้เข้าไปเลยครับ โอเค ก่อนอื่นก็ดูออเดอร์ก่อนทุกคน ก็คือกล่องตรงนี้ครับผม นี่เลย มียานะครับผม ครึ่งกล่องนะครับ อันนี้ก็ใครที่ยังไม่มีก็สามารถ จะบอกว่าสามารถไหม ใครที่มาเจอบ้านหลังนี้ก็เล็งกล่องยาก่อนเลยครับผม ยาช่วงนี้ผมก็ใช้เยอะมากเลยทุกคน <laughs> แป๊บหนึ่งก็จะไปแบบบอสน้ำแข็ง แป๊บหนึ่งก็ไปที่บอสสปอร์ครับผม โอ้โห แทบไม่มีเวลาฟาร์มกันเลย บังกงบังเกอร์ตอนนี้ก็แทบไม่ได้ลงเลยครับผม โอเค เอาใส่รถไว้ก่อน แล้วก็เอาใส่ที่น้องหมาด้วยครับผม ได้เพิ่มอีกห้าช่อง แบบนี้ แล้วก็ เอ่อ กล่องข้างนอกผม อันนี้อีกนิดหน่อย อ่ะ เก็บมา กล่องข้างนอกเราไม่ต้องสนใจครับผม สนใจข้างในนี้ต่อครับผม นี่เลย กล่องแดงนี่เลยครับผม เคลียร์ผีก่อนครับ ของก็จะเป็นพวกชุดสวาทครับผม แต่ว่าไม่ได้เต็มนะ ประมาณครึ่งหนึ่ง หรือว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมจะตายนะครับผม ทำไมต้องตายนะผม เพื่อเอาของในท้ายรถเรามาเก็บที่บ้านนั่นเองนะผม แล้วก็ในตัวน้องหมาอีกห้าช่องนั่นเอง ตายครั้งที่หนึ่ง แมปมันจะไม่หายไปนะครับผม แต่ถ้าครั้งที่สองคือหายไปหมดเลยนะทุกคน เราจะไม่สามารถไปตามของที่เราทิ้งไว้ที่บ้านนั้นได้นะครับ เออ เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย กล่องก็เต็มหมดเลยทุกคน <laughs> แทบไม่มีที่ว่างเลยครับผม แต่ว่าของที่ใช้จริงๆแทบไม่เหลือแล้วนะบ้านผมอะ โอเค มีกล่องตรงนี้อยู่ อ่ะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับผม เพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างครับ แล้วก็ในน้องหมาอีกห้าช่องนะครับผม แค่นี้ก็คุ้มแล้วทุกคน <laughs> แค่ยาอย่างเดียวเนี่ย โอ้โห โอเค แท็กไว้ตรงนี้ก่อน เราต้องการขวดน้ำเพื่อไปใส่น้ำมันนะครับ ห้าขวดน่าจะพอนะ โอเค นี่เลย อันนี้เก็บไว้ในบ้านก่อน มีช่องไหม ช่องก็แทบไม่เหลือเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเก็บอะไรมาบ้าง นานๆจะเจอบ้านแบบนี้ทีนึงนะครับผม อ๋อ ต่อจากนี้เดี๋ยวถ้าผมปล้นเดี๋ยวผมจะลงไว้ทุกคลิปแล้วกัน ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วย โอเค กลับมาสู่บ้านหลังนี้อีกรอบนึงครับผม โอ้โห ได้นิดเดียวเองทุกคน ได้อีกสาม อืม เอาประมาณนี้แหละทุกคน ใส่ต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่มีขวด ไม่ได้เก็บมาเยอะไง โอเค แท็กของเราไว้ก่อนครับผม มันจะมีรังปืนด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันรังไหนวะเนี่ย ลืมว่ะ โอเค ขอเอาชุดก่อนแล้วกัน ลองดูครับผม อืม อันนี้ก็หนึ่งเซต ห้าช่อง เอาใส่น้องหมาไว้ได้ไหม อุ๊ย ทำไมมันมาพังไอ้นี้วะ <laughs> มาพังลวดหนามเฉยเลย โอเค น็อตครับผม แล้วก็กล่องนี้จะมีพวกหนังฟอกนะครับ ตอนนี้ก็ที่บ้านก็ขาดแคลนมากเลยหนังฟอกเนี่ย โอ้โห แทบไม่เหลือเลยทุกคน ทำไมน้องหมาผมไม่ขึ้นวะ ผมจะเอาใส่น้องหมาไว้เนี่ย ไม่ได้วะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวออกมาก่อนครับผม โอเค แล้วก็จะมีปืนใช่ไหม ลังนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ อันนี้กระเป๋า อ่ะ ยู เอส บี ครับผม เก็บมาก่อน เอาไปย่อยนะครับผม เพื่อได้แผงวงจรนั่นเองทุกคน ของนี้เป็นอาวุธตีครับ น่าจะหลังนี้แหละ มั่วครับผม ลืม จำได้แค่ไอ้กล่องชุดกับไอ้ยาแล้วก็หนังฟอกทุกคน ที่เหลือก็จะมั่วๆหน้างานเอา โอเค นี่เลย ปืนนะผม เดี๋ยวนะ ขอเรียงก่อน อันนี้ลบทิ้งไม่ได้ เอาเปลี่ยนกันแล้วกัน <laughs> โอ้ ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วว่ะ โอเค อันนี้แล้วกัน นี่ ประมาณนี้ อยากดูอีกสักกล่องอะ โอ้ อันนี้เป็นแท่งเหล็กครับผม พอดีเลย เราต้องการพอดีเลย ที่เหลือก็ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วทุกคน ไป กลับบ้านเราดีกว่าครับผม ก่อนที่เราจะตาย อันนี้ก็คุ้มค่าแล้วทุกคน ดีกว่าไม่ได้อะไรกลับครับผม เดี๋ยวของที่ได้เดี๋ยวผมจะไปเรียงให้ดูอีกทีนึงครับผมว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างคลิปนี้ ชุดในรถสองชุด แล้วก็ยา ยาได้มาเยอะอยู่นะ ครึ่งกล่องเลย อันนี้ก็ใช้แบบ โอ้โห กว่าจะได้ปล้นอีกรอบนึงก็น่าจะเพียงพอทุกคน ดูดิ หนึ่ง สอง สาม ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ประมาณ ร้อยหกสิบ กว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรียงไว้ในกล่องก่อน แล้วก็มีหนังฟอกในน้องหมาใช่ไหม อ่ะ อันนี้ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนครับผม อันนี้ขวานที่ผมคราฟมา แล้วก็มีหนังฟอกจากน้องหมาอันนี้อีกห้าช่องครับผม ที่รถอีกชุดสวัสดใช่ไหม อีกสองเซต นี่เลย โอเค ก็ประมาณนี้ ก็ได้เยอะอยู่นะทุกคน ถ้ามันเจอแบบนี้ทุกรอบ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าอู้ฟู่ทุกคน แต่ว่ามันไม่เจอแบบนี้ไง <laughs> ประเด็นคือมันไม่เจอแบบนี้ครับผม อันนี้ อ่า ผมจะส่ง เดี๋ยวค่อยกดแล้วกันครับผม โอเค นี่เลยครับผม ของที่ได้ในคลิปนี้ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะผม
I close my
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
The moon ain't so far, wishing on a universe full of shooting stars.